สวัสดีค่ะแหม่มจาก BuildKub นะคะ วันนี้แหม่มจะพามาชมโครงการบ้านสวยๆ ที่เป็นผลงานการต่อเติมของทาง BuildKub ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการลัดดารมย์วงแหวน-รามอินทราค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 82 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 340 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาเข้าไปดูนะคะว่าผลงานของ BuildKub ต่อเติมตรงจุดไหนบ้าง ลูกค้าให้โจทย์อะไรมาบ้าง ลองไปชมกันค่ะ มาที่จุดแรกกันเลยนะคะ พื้นที่รอบตัวบ้าน เดิมนะคะ พื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นสนามหญ้าค่ะ เวลาฝนตกอะค่ะ อาจจะทำให้เลอะเทอะ โจทย์ของเจ้าของบ้านนะคะ อยากได้ความสวยงามแล้วก็ความสะอาดตา อันดับแรกนะคะ ทางบิวเขาได้มาสำรวจพื้นที่ค่ะ เมื่อสำรวจพื้นที่เสร็จแล้วนะคะ ทางเราก็ได้กำจัดวัชพืช แล้วก็พวกหญ้าที่เคยปูอยู่แล้วค่ะ เอาออก จากนั้นทางเราอะค่ะ ก็ได้มาปูพวกขอบคันหินนะคะ เพื่อว่าทรายที่อยู่ตรงบริเวณพื้นนะคะ จะได้ไม่ไหลไป จากนั้นนะคะ เราก็นำทรายบดอัดนะคะมาเทปรับระดับค่ะ ในส่วนวัสดุที่มาปูนะคะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าเลยค่ะ ทางเราและทางเจ้าของบ้านนะคะ ได้ทำการปรึกษาหารือร่วมกัน โดยทางเจ้าของบ้านนะคะ ได้เลือกมาเป็นบล็อกปูสนามค่ะ ข้อดีของบล็อกสนามนะคะ เราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายเลยค่ะ การดูแลนะคะก็แค่ฉีดน้ำทำความสะอาดเฉยๆ แต่ถ้าหญ้านะคะ เราต้องมานั่งจ้างตัดหญ้าอีกค่ะ จุดถัดไปนะคะ คือที่วางปั๊ม แล้วก็ที่เก็บแทงน้ำนะคะ ทาง BuildKub ของเรานะคะ ได้ทำโครงเหล็กค่ะ เป็นเหล็กกล่องนะคะ แล้วก็ตัวระแนงไม้เทียมค่ะ ก็คือไม้ WPC ค่ะ ส่วนฝ้านะคะ จะทำเป็นฝ้าไวนิลค่ะ หลังคาไวนิล ตัวฝ้าตัวนี้ที่มันเป็นระแนงก็เป็นระแนงไม้เทียมเหมือนกันค่ะ มาดูในส่วนของพื้นนะคะ เราก็ทำการเทปรับระดับแล้วก็ปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งคืองานระบบค่ะ เราได้ทำการวางระบบปั๊มให้ค่ะ แล้วมาถึงจุดสำคัญบริเวณครัวตรงนี้นะคะ เดิมผนังอะค่ะ สิ้นสุดแค่ตรงบริเวณนี้ ทาง BuildKub ของเรานะคะ ก็ได้ทำการทุบหรือและก็ต่อเติมครัวเพิ่มเติมให้ค่ะ โดยการต่อเติมเพิ่มนะคะ เราจะลงเข็มไมโครพลาย I22 ค่ะ และวางคานคอดินค่ะ ฝ้าของเรานะคะ เราปูเป็นฝ้ายิปซัมบอร์ด แล้วก็ข้างบนมีฉนวนกันความร้อนค่ะ ไปต่อกันที่ห้องแม่บ้านและห้องซักรีดค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนต่อเติมที่เป็นผลงานของ BuildKub นะคะ ห้องแม่บ้านค่ะ ในส่วนของโครงสร้างห้องแม่บ้านนะคะ เราก็ยังวางเข็มไมโครพลายเหมือนกันค่ะ ใช้ I22 แล้วก็เสริมคานให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ผนังคอนกรีตเสริมเหล็กฉาบเรียบทาสีค่ะ อันนี้โซนซักรีดนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ BuildKub เป็นคนต่อเติม ยาวไปจนถึงลานซักล้างเลยค่ะ ในส่วนของโซนซักล้างนะคะ เดิมแล้วทางโครงการก็เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีหลังคา ทาง BuildKub นะคะ ก็ได้ลงเข็มไมโครไพล์แล้วก็ทำการปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ในส่วนของระแนงนะคะ ทางเราก็ได้ใช้ระแนงไม้เทียมค่ะ แล้วก็โครงเป็นโครงเหล็กกล่องค่ะ ส่วนหลังคานะคะ ทางเราก็ได้ต่อเติมขึ้นเป็นโครงให้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของฝ้านะคะ เป็นฝ้ายิปซัมบอร์ดกันชื้นค่ะ แล้วก็มีช่องแสงเพื่อให้รับแสงเวลาตากผ้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานที่ชั้น 2 กันค่ะ ในส่วนของดาดฟ้านะคะ ถ้าเราสังเกตบ้านข้างๆ กระเบื้องจะมีถึงแค่แนวราวกันตกเท่านั้นค่ะ แต่ทางเจ้าของบ้านนะคะ ต้องการให้ปูกระเบื้องเพิ่มเติมเพื่อความเรียบร้อยและความสวยงามค่ะ และจุดสำคัญเลยนะคะ อยู่บริเวณหน้าบ้านเลยค่ะ หลังคาโรงจอดรถค่ะ โดยที่หลังคานี้นะคะ จะเป็นหลังคาไวนิลฝ้าเป็นฝ้าเมทัลชีตค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ เราจะซ่อนไฟ LED ด้วยค่ะ เราทำโครงเหล็กลับนะคะ เป็นเหล็กกล่องค่ะ แล้วก็ทำตัวระบายน้ำให้ด้วยนะคะ ซึ่งโครงเหล็กนะคะ ก็จะมีจุดนี้บริเวณนี้ที่รองรับตัวระแนงชายคาค่ะ ถ้าลองดูบ้านข้างๆ หรือบ้านตรงข้ามจะไม่เห็นตัวแนวหลังคานะคะ ทางเจ้าของบ้านนะคะ ต้องการให้รถไม่โดนแดดโดนฝน ทางเราก็เลยทำตัวหลังคาเพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานของ BuildKub ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก่อสร้างต่อเติม Built-in ติดต่อกันมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้าแหม่มจะพาไปดูบ้านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ